ต่อไป ขอเชิญท่านศาสตราจารย์โกวิท พวงงามนะครับตามด้วยท่านประเสริฐพงษ์สอนุวัฒน์นะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคพลังท้องถิ่นไทย นครศรีธรรมราช ผมขอร่วมอภิปรายรายงานของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการบริหารจัดการน้ำ ลุ่มน้ำทั้งระบบ เพื่อให้ข้อคิดเห็น และผมก็มีคำถามบางคำถามที่จะให้กรรมาธิการช่วยให้ความกระจ่างด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขอชมเชย ที่ท่านกรรมาธิการได้ศึกษาและให้รายละเอียดที่เกี่ยวข้องกับลุ่มน้ำ ต่างๆทั่วประเทศนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมมี3คำถามที่อยากจะถามกรรมาธิการ ประเด็นที่1ก็คือว่า ในการศึกษาครั้งนี้ได้เขียนเรื่องของปัญหาทรัพยากรน้ำ กับ ปัญหาการบริหารลุ่มน้ำ ทั้งสองประเด็นที่ถามเนี่ยมีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันอย่างไรหรือไม่ ในประเด็นที่สองก็คือว่าในการให้ข้อสังเกตไว้ หลายเรื่องที่มีคำอยู่สองคำที่อยากให้กรรมาธิการช่วย อธิบายก็คือการบริหารจัดการลุ่มน้ำกับการบริหารจัดการน้ำซึ่งเป็นคำพูดที่เชื่อมโยงกันไป ไม่แน่ใจว่าจะมีการ บริหารจัดการน้ำกับลุ่มน้ำไปสัมพันธ์กันอย่างไร ประการที่3ก็คือว่าความเชื่อมโยงที่กล่าวถึงการจัดการลุ่มน้ำก็ดีเนี่ย มันจะไปเกี่ยวข้องกับการที่บ้านผมนครศรีธรรมราชเนี่ยเกิดอุทกภัยอยู่ขณะนี้ว่าการบริหารจัดการน้ำจะไปทำให้การจัดการเรื่อง น้ำท่วมเกิดอุทกภัยจะป้องกันอย่างไรหรือไม่ใน3คำถาม แต่อย่างไรก็ตามท่านประธานสภาครับผมยังมีข้อสังเกตซึ่งท่านเขียนไว้ที่เป็นข้อสังเกตในหน้า 87 ถึง 91 ในหน้าเหล่านี้เนี่ยท่านก็จะไปพูดในทำนองว่าการบริหารจัดการน้ำเนี่ยจะมีหลาย ส่วน หลายหน่วยที่ไปเกี่ยวข้อง ผมยกตัวอย่างเช่นกรมทรัพยากรน้ำ ก็เกี่ยวข้องกับการจัดหาแหล่งน้ำ กรมอุทยานเกี่ยวข้องกับทำฝายกั้นน้ำควบคุม น้ำ กรมชลจัดหาน้ำออกแบบพัฒนาแหล่งน้ำกรมเช่าท่าเรื่องขุดลอก กรมโยธาธิการและผังเมืองเกี่ยวกับการระบายน้ำและการพัฒนาระบบป้องกันน้ำท่วม ยังมีกรมป่าไม้การประปาส่วนภูมิภาค ในการเขียนนี่ผมเห็นด้วยว่ามีข้อจำกัดในการ จัดการและการบูรณาการ เพราะฉะนั้นคำถามอีกคำถามหนึ่งที่อยากจะถามกรรมาธิการก็คือว่า ในการนำเสนอไว้ว่า ขาดการบูรณาการน้ำ อย่างเป็นระบบในการจัดการลุ่มน้ำนั้นเนี่ย ในหน้า128ท่านเขียนไว้เนี่ยผมอยากจะทราบแนวทาง และข้อเสนอของท่านต่อการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ผมย้ำนะครับว่าการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ เพราะว่าการทำให้การบริหารอย่างเป็นระบบนั้น ผมยังไม่เห็นการมาธิการพูดถึงความเชื่อมโยงว่า แน่นอนการบริหารจัดการน้ำมันมีทั้งการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ลุ่มน้ำต่างๆเกิดจากต้นน้ำในประเทศไทยทุกภูมิภาคที่ทำให้เกิดลุ่มน้ำที่ท่านกล่าวถึง ไม่ว่าจะเป็นลุ่มน้ำ เจ้าพระยาลุ่มน้ำโขงลุ่มน้ำป่าสักลุ่มน้ำตาปีเป็นต้นนะครับ ผมขอยกตัวอย่างไว้อย่างนี้ เพราะฉะนั้น ในข้อเสนอของผมผมอยากจะเสนอ และให้กรรมาธิการไปพิจารณาสัก 2-3 เรื่อง ในเรื่องที่หนึ่งในการบูรณาการน้ำทั้งระบบนั้น ผมไม่แน่ใจว่าในประเด็นการรักษาพื้นที่ต้นน้ำ เพื่อ การชะลอน้ำก็ดีหรือการรักษาพื้นที่สีเขียวก็ดีเนี่ยมันเป็นประเด็นสำคัญ ในกรณีน้ำท่วมก็ดีการบังคับน้ำให้ซึมซับลงดิน แล้วการจัดการทางเดินของน้ำการผังเมืองการใช้ประโยชน์ในที่ดิน การก่อสร้างถนนที่กระทบต่อ ทางเดินน้ำ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่ อยากจะเรียนกรรมาธิการว่าในรายงานก็อยาก จะเห็นและผมคิดว่ายังกล่าวได้น้อย ถ้า มีไว้ก็ขออภัยและก็อยากให้ท่านได้พูดในส่วนนี้ด้วย ผมคิดว่าในส่วนขององค์กรท้องถิ่นที่จะกำหนดบทบาทความรับผิดชอบซึ่งเพื่อนสมาชิกได้พูดไว้ ก็ไม่ขอเน้นแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อยากให้ลงรายละเอียดขององค์กรปกครองท้องถิ่นไว้ด้วย ประการสุดท้าย ผมคิดว่าเราพูดกันเรื่องการบริหารจัดการลุ่มน้ำและจัดการน้ำเนี่ย สิ่งสำคัญมากที่สุดที่ผมได้ รับรู้มาว่า การสร้างความตระหนักรู้ก็ดี การสร้างความรู้ความเข้าใจใน เรื่องของธรรมชาติของน้ำก็ดีเนี่ย มันเป็นความสำคัญที่ผู้บริหารผู้กำหนดนโยบายเรื่องน้ำรวมทั้งพี่น้องประชาชนด้วยที่จะต้องมีความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติของน้ำสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมยังเห็นว่าในรายงานได้ ไม่ได้ปรากฏมากนักซึ่งเมื่อกี้คุณท่านสสสาครเกี่ยวข้องก็พูดบ้างว่าจะทำหลักสูตรให้ ไปเรียนรู้กันในสถาบันต่างๆอันนี้ก็เห็นด้วย นะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมพูดถึง ความเข้าใจเรื่องธรรมชาติของน้ำมันจะไปเกี่ยวข้องกับ 3-4 เรื่อง ที่อยากให้ พิจารณาก็คือ การที่พูดเนี่ยมันไปเกี่ยวกับน้ำต้องการที่อยู่ของน้ำ เพราะฉะนั้นการจัดระบบให้น้ำมีที่อยู่เป็นเรื่องสำคัญ น้ำต้องการทางเดินของน้ำ เพราะฉะนั้นปัญหาส่วนหนึ่งที่เกิดน้ำท่วมเนี่ยน้ำไม่มี ที่อยู่ และไม่มีทางเดินที่จะไหล เพราะฉะนั้นสุดท้ายการรักษาต้นน้ำที่ผมกล่าวถึงก็ ขอให้ท่านกรรมาธิการที่ได้ศึกษาลองพิจารณาข้อเสนอของผมเพื่อจะทำให้การบริหารจัดการลุ่มน้ำอย่างเป็นระบบเนี่ยเกิดมีประสิทธิภาพ อย่างสมบูรณ์ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญท่าน